ละครสั้นเรื่อง เด็กหายไปรับชมกันเลย ฮ่า เล่นสนามเด็กเล่นหนุกจังเลย อยากให้เล่นทุกวันเลยอะ แต่ก็ไม่ได้เล่นทุกวัน เพราะเราต้องไปโรงเรียนด้วย เล่นได้แค่เสาร์อาทิตย์ หรือศุกร์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อืม ทำไมกันนะ ทำไมต้องวันอาทิตย์ด้วย พรุ่งนี้ก็วันจันทร์อีกแล้ว เบื่อจริงๆ ฉันนั้นไม่ชอบเลย เล่นม้ากระดกคนเดียว เฮ้ย โมเดลเขาให้ขึ้นทางนี้ต่างหาก ทางนี้มันเร็วกว่าตั้งเยอะ นี่ หนกหนกหนก แต่ฉันตามเธอได้ อุ้ยอย่างนี้ไม่ดีเลยนะโมเดล ฮะ งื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  เสียงเด็กที่ไหนร้องเนี่ย เดินตามเสียงไปดีกว่า เอ๊ะ เสียงมาจากตรงนั้นนี่นะ กว่า ตะกร้าอะไรอ่ะ ตะกร้าผลไม้เหรอ ไปดูหน่อย เออ สีดำๆคืออะไรอ่ะ ลูกบอลเหรอ พี่หนูเจอลูกบอลมาเล่นกัน เจอลูกบอล เออ อะไรเนี่ย เด็กเหรอ ใครเนี่ย ไม่ใช่ลูกบอล แต่เป็นเด็ก ใครเอามาทิ้งเนี่ย ต้องไปแจ้งตำรวจแล้ว ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยสิ ฉันต้องกลับบ้านไปเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปถามพี่ดีกว่าว่าพี่มีโทรศัพท์หรือเปล่า พี่ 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 อะไร อะไรเหรอโมเดล พี่มีโทรศัพท์หรือเปล่า โทรศัพท์บอ พี่เอาไว้ในกระเป๋าตังค์สีดำอ่ะ แล้วพี่ไว้ที่ห้อง โอ๊ย แล้วมีใครมีโทรศัพท์ไหมเนี่ย เราจะไปแจ้งความกันยังไงดีอ่ะพี่ อืม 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 อ๋อ พี่นึกออกแล้ว เด็กมีกี่คนน่ะ มีคนเดียวแต่ตะกร้าใหญ่ มีทั้งผ้า ชุดสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า แพมเพิร์ส ขวดนม เรายกทางตะกร้าไม่ไหวหรอก เรายกไปแค่ตัวเด็กเอาไหม โอเค ได้ ไป ดิว ไปกันเถอะ เดี๋ยวหนูเป็นคนอุ้มเอง ไปกัน มาแล้ว ใครกล้าทิ้งลงเนี่ย น่ารัก น่ารัก ไปแจ้งความกันเถอะ โรงพักก็อยู่ไม่ไกล ดูถนนด้วย ไปกันเถอะ เมื่อกี้รถเพิ่งผ่านไป มาแล้ว นั่นไงโรงพักอยู่ตรงนั้นเอง รีบไปแจ้งความกันดีกว่า เผื่อมีคนเป็นเจ้าของ ถ้าไม่มีเจ้าของเราต้องเลี้ยงไว้สักพัก และค่อยไปคืน ถึงโรงพักแล้ว สวัสดีค่ะคุณตำรวจ อ้าวหนู หนูมาทำอะไรกันเหรอจ๊ะเนี่ย หนูมาแจ้งความค่ะ แจ้งความเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ อะไรหายคือโจรขโมยเหรอ เปล่าค่ะ เด็กคนนี้หนูเจออยู่ที่สวนสาธารณะ ไม่รู้เป็นเด็กของใคร หนูเลยมาแจ้งความค่ะ อ๋อ เข้าไปข้างในได้เลยจ้ะ ไปหาพี่ต้นพูนะ โอเคค่ะ พี่หยุดกลางร่มก่อน โอเค เข้าไปเลย โหแอร์ เย็นมากเลยอะ ไปนั่งรอกันเถอะ เดี๋ยวพาน้องมานั่งเก้าอี้พิเศษเลย ไม่นะไม่อยากนั่งก็ตามใจ หนูหิวนมแล้ว เอาหิวนมเหรอ ทำยังไงดีล่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ได้หยิบตะกร้ามาหรือเปล่า เอ้า เธอบอกไม่ให้ฉันหยิบนี่ โอ๊ย พี่คะรีบแจ้งความเลยค่ะ เออแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอเซ็นชื่อก่อน ตู้เย็นเปิดได้นะ ปึ้ง เจอขวดนม นม ได้แล้วล่ะ อ่ะ ไปกิน น้องชื่อว่าอะไร เออ ชื่ออะไรอ่ะ ในตะกร้ามีติดชื่อหรือเปล่า ไม่มีนะ ลองถามน้องดูสิ น้อง อะ น้องชื่ออะไรเหรอ น้องชื่อแบบน่ะ อะไรนะ มันนะ บานาน่า มันมันชื่อมันน่ะนะ คืออะไรเนี่ย ชื่อมีนานาเหรออ่า นานานา อ๋อ ชื่อนานา น้องนานาค่ะ โอเคครับ น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ ดูแบบนี้น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนละค่ะ ว่าสิบสองเดือนก็มาดู ถามน้องดู หนูอายุกี่เดือนหรอ เดือนกี่อะไรอะ พี่ลองคำนวณดูซิว่า น้องคนนี้ คนนี้ เขาอะ กี่เดือนกันนะ อืม ขอคิดแป๊บ พี่เดานะ ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย สิบสองเดือนแน่ๆ งั้นเหรอ โอเค สิบสองเดือนเลยค่ะ เหลือหนึ่งขวบ โอเค เอ รู้สึกว่านี่มันหกโมงแล้วนะ น้องอยู่โรงพักอยู่หรือเปล่า อ้าว ยังอยู่อยู่เลย นี่มันก็สายมากแล้ว กลับไปเลี้ยงสักคืนสองคืนก่อนละกัน ตำรวจคะ เดี๋ยว หนูจะพาน้องนอนบ้านหนูสักคืนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว ถ้านอนโรงพักอาจจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าคุณตำรวจต้องกลับบ้านด้วยใช่ไหมคะ ใช่ บ้านพี่อยู่หลังเขียวตรงนี้เองล่ะ อยู่ใกล้ๆโรงพัก เดี๋ยวไปเรียกห้องให้นะ หรือว่าอยู่ห้องเดียวกับพี่ก็ได้ ถึงแล้วล่ะ พ่อแม่พี่กลับมาประมาณสองสามทุ่ม พี่พวกพี่หลับพอดี ถึงแล้ว ห้องพวกพี่นะ มีคอมพิวเตอร์ของพี่แม็ก และโต๊ะอ่านหนังสือของพี่โมเอง และนี้คือเรือของพี่แม็ก กระเป๋าดำของพี่แม็ก กระเป๋าแดงของพี่โม ถังขยะ แล้วก็เงินเก็บหนู เงินเก็บโมเดลเอง พี่ไม่มีเงินเก็บ เงินเอออยากเล่นเงินเก็บพี่อยู่ตรงนี้ มีแค่สองพัน เงินหนูมีสามพัน ตกอันนี้ บ้าน ห้องเอ้ยห้องแม่กับพ่อ ห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วก็ห้องส้วม แล้วก็โซฟา โต๊ะกินข้าว ตู้เย็น เอ้ยทำลายโมเดล เข้าไปอยู่ในนั้นหนาวไหมเฮ้ย นี่ก็จะเป็นชั้นครัวอย่าไปยุ่งเลยลูก เดี๋ยวโดนตก พวกพี่ซวยอีก ป่ะเดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำดีกว่าแม็กเกอร์รออยู่นี่เพราะน้องเป็นผู้หญิง เข้าไปเลยเดี๋ยวพี่ถอดชุดให้นะเสร็จแล้ว อาบน้ำเลย ขัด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  พี่อาบไปด้วยพี่อาบด้วยพี่อาบด้วยผ้าขนหนูพี่เป็นสีชมพู อาบน้ำอาบน้ำ
ถูถู ถูถู
เสร็จละปะ พี่พี่กับแม็กเกอร์อะ ใส่ผ้าของหนูไว้ในเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้ว ใส่เลย ชุดนี้เอาไหมสีม่วงเนี่ยวิสวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวพี่เขาไปแต่งตัวก่อน ใครไม่อาบน้ำก็ไม่ต้องอาบตัวเหม็น อืมวันนี้ พี่ตอนเด็กๆอ่ะแม่ยังเก็บ เออเตียงนอนอยู่นะแล้วชุดด้วย เดี๋ยวพี่จะประกอบให้ยังใช้ดีอยู่ อยู่ในตู้เก็บของตรงนี้ พี่ล็อกบ้านด้วยจ้า มาเดี๋ยวประกอบให้ดู ประกอบประกอบประกอบเสร็จแล้ว ไม้แขวนอาจจะดำๆนิดนึงนะ โต๊ะ แล้วก็ที่นอนด้วย มา นี่มันก็หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดละ นอนได้แล้ว เดี๋ยวแม่หนูก็มาเองแหละ ปาพี่ไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวหนูจะเปิดช่องที่พี่คิดถึง เดี๋ยวปิดม่านแป๊บ ไม่งั้นเดี๋ยวผีหลอก อยากเล่นไม่มีผีหรอก เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวโจรขึ้นบ้าน ชืบ อืบ พี่ไปอาบน้ำเลยโอโนเกโดโล โอโมโกโต ปาพี่มาดูการ์ตูนสักครึ่งชั่วโมงสองทุ่มแล้วเราค่อยนอน ไปดูกันเถอะ เปิดเสียงเบาๆด้วยเดี๋ยวน้องตื่น หนูว่าอยากอยู่กับน้องตลอดไปเลยอะจนกว่าน้องจะโต พ่อแม่เรารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราเลี้ยงน้อง น่าจะรู้แหละ เพราะว่าเขามาปิดไฟให้เราตลอด เพราะเราชอบนอนเปิดไฟไงเธอรู้ด้วยเหรอใช่เมื่อคืนน่ะหนูนอนประมาณหนูนอนไม่หลับเท่าไหร่ แล้ววันนี้หนูง่วงนิดนึงอาจจะนอนหลับเร็วมาก มันดีเลยเปิดดูกัน ไม่อยากดูหนังแล้วอ่ะอยากดูช่อง Wawa Sakura จังเลย เปิดดีกว่า คนที่ชื่อโมเดลอ่ะสวยมากเลยนะพี่โอ้คนที่ชื่อแม็กเกอร์โอ้ หล่องามตามท้องเรื่องมาก <laughs> สองทุ่มละพวกเรานอนกันเถอะ ง่วงนอนละ อืมพี่ลืม ลืมปิดผ้าม่านตรงนี้ เดี๋ยวพี่ปิดให้ ตรงนี้ด้วยยิ่งหลอนไปอีก ตรงนี้ โอ้ยพี่ไม่ดีเลยเหยียบโต๊ะคนอื่นขอโทษได้ไหมล่ะ เอายังไม่หลับอีกเหรอ โอ้ย พี่เสียงไม่ดีอ่ะพี่เสียงแบดอ่ะหนูเองเอเอ คิดถึงแม่ เดี๋ยว อืมไม่เป็นไรล่ะ เอาหลับแล้วเหรอเนี่ย โมเดลเดี๋ยวฉันนอนก่อน ปิดไฟเองเลยหนูเปิดไฟนอนอย่า นอนดีกว่า ป้าคุณเดี๋ยวออกไปทำงานกันเถอะ ป่ะป่ะป่ะ แอด เอ๊ะ เสียงเปิดประตู เอาตื่นกันหมดเลยเหรอเนี่ย ฉันได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้ว พ่อแม่ไปทำงานเร็วจังเลยเพิ่งตีห้าห้านาทีเองเนี่ย วันนี้เป็นวันจันทร์ ตืดตืดตืด ตืดใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลครับนี่โรงพักสอนอตรงข้ามบ้านนะครับ อ๋อค่ะค่ะค่ะ เด็กคนนั้นมีผู้ปกครองมารับแล้วครับ ฮะ จริงเหรอคะ จริงครับ เตรียมตัวออกมาได้เลยนะครับ เขากำลังรอประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วครับ อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องแป๊บนึงค่ะ ได้ครับ อุ้ย อืม ต้องไปแล้วว่าคิดถึงมวมว พาไปอาบน้ำก่อน ไม่อยากให้น้องไปเลย ไปอาบน้ำนะเดี๋ยวพี่อาบน้ำด้วยเพราะวันนี้พี่ต้องไปโรงเรียนเหมือนกัน อืม อืม เสร็จแล้ว <sighs> ชุดเดิมนะ อุ้ย พี่ พี่ไปส่งน้องด้วยชุดนี้แหละ ตะกร้าพี่เอาไปวางที่โรงพักแล้วนะตอนที่ประมาณตีสองอ่ะ พี่อุตส่าห์ตื่นมา พี่รู้แล้ว โอ้คุณผมคิดถึงลูกมากจริงๆพวกเราไม่ได้ทิ้งนะเราพวกเราคุยโทรศัพท์ แล้วคุณแม่ก็ไปซื้อของในตลาดอีก จนลืมสนใจลูกไปเลย อืมผมมาแล้วครับเมื่อกี้ผมไปซื้อขนมให้ลูก ป่ะ อืม
ยืน
มาแล้วค่ะอ๋อสวัสดีค่ะโอ้ อาบน้ำให้อย่างดีกลิ่นหอมมาก หืมหอมมากเลยค่ะขอบคุณนะหนู อ่ะเอาไปสองหมื่นเป็นการตอบแทนโอ้ไม่เป็นไรค่ะ หนู ไม่ต้องรับก็ได้ค่ะหนูยังเป็นเด็ก เดี๋ยวหกโมงหนูต้องไปเรียนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะน้องพี่รักหนูนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจ้า ทำไม อ่ะ ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนด้วยความโศกเศร้า ทำไมกันเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ เตียงนี้จะเอายังไงเนี่ยดูคลิปนี้พี่ยังไม่อาบน้ำอีกไปเลย หนูเตรียมตัวแล้ว ดูคลิปนี้ และทุกคน ใครมีน้องและไม่มีน้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ เราไม่มีเลยค่ะ